นของคุณแม่สุมาลาแสนสุธานะคะ วันนี้จะงดงามเพียงใดเดินไปดูกันให้ทุกผืนเลยค่ะ วันนี้เดินกับท่านรองนะคะ อาจารย์กีกี้ที่ดูแลเด็กๆทั้ง หกสิบ คน แล้วก็ คุณครูพิมพ์นะคะ ว่าเด็กที่นุ่งผ้าถุงแล้วนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ หกสิบ คนนั้นเป็นอย่างไร ผ้าถุงที่นุ่งผ้าซิ่นที่นุ่งอยู่นี้ได้รับบริจาคมานะคะ วันนี้ไปวัดมาพระท่านว่าทำดีทำถูกปลูกวัฒนธรรมอันงดงาม น้ำอิงส้มปันน้อยนะคะลูกเนี่ยน่ารักที่สุดเลย สวยงามนะคะ สวยงามที่สุดเลย เห็นไหมคะ นั่นคือวัฒนธรรมไทยที่ต้องอยู่คู่กับลูกหลานไทยไปตราบนานเท่านาน อากาศวันนี้เย็นๆค่ะ ลมบนพัด แล้วก็ใบไม้ร่วง เด็กสาวมันนุ่งผ้าถุงงามทุกคนเลยค่ะ นี่คือนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ปีที่สิบห้าย่างปีที่สิบหกโครงการนี้ปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ งดงามยิ่งนัก เด็กๆแม้ว่าจะอวบไปหน่อย เอ่ออิงแอมเนยนะคะ จะอวบไปหน่อยก็งดงาม งดงามมากเลยทีเดียว นี่คือวัยที่สดใสกับผ้าถุงที่ใส่นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ผ้าถุงนั้นได้รับบริจาคมาทั้ง หกสิบ ผืน วันนี้ หกสิบ คน เพื่อที่จะขอบคุณและขอบคุณ เป็นหมื่นๆครั้งเลยทีเดียวที่ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผ้าถุงไทยงามมากเลยเนี่ยนะคะ สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆใส่และสวยงามกันทุกคนเลยนะครับเอ่อมิกิจังด้วย แล้วก็เนยด้วยหลายคนเลยที่นี่ เห็นไหมคะผ้าถุงงามมาก จะบางๆจะอวบๆนะเนยนะเออแบงจิจะบางๆจะอวบๆจะหุ่นแบบนางแบบ นี่คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แล้วความงดงามจะงอกงาม และเป็นความยิ่งใหญ่ ในไทยในโลก คนทั้งโลกจะมาดูผู้หญิงไทยนุ่งผ้าถุงก็คราวนี้ นี่คือลูกได้รักษาวัฒนธรรมอันดีงามไว้แล้ว ขอให้จากรุ่นสู่รุ่นรักษากันไว้ให้นานที่สุด คุณครูน่ารักไหมคะ คุณครูก็ทำรูปแบบ ที่ต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปตราบนานเท่านาน ขอบใจลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้สิ้นสะบัด สวยสะพัดในเทคโนโลยีสว่างแดนดินในประเทศไทยและดังไกลไปทั่วโลกค่ะ